ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมบอส JVX Studio นะครับผมวันนี้ก็จะพามารีวิวนักเตะที่มีชื่อว่า Akanji นะครับผมเป็นกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เพิ่งคว้าแชมป์ UCL หรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปนะครับผม ก็หลังจากห่างหายในการทำคลิปไปนาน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 แล้วก็นานแล้วก็นานนานแล้วก็นานอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็กลับมาทำเป็นในรูปแบบรีวิวแผนไม่ใช่ รูปแบบรีวิวนักเตะหน่อยวันนี้เป็นนักเตะที่น่าสนใจในแพ็คดราก้อนบอล5ดาวนะครับผมเดี๋ยวไปดูแพ็คกันก่อนว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างไป ไม่ใช่ตัวนี้ดราก้อนบอลแพ็คดราก้อนบอลนะครับ นี่แพ็คนี้เลย นี่ ตามนี้เลยนะครับ ก็ไปเล่นฟรีมาสัก 5-10 ตานะผมว่าก็น่าจะได้แล้วแต่ว่าผมแลกไปแล้วนะลูกดราก้อนบอล5ดาวผมแลกเป็น Akanji ไปแล้วผมนี่น่าจะเป็นร่างที่ ดีที่สุดของ Akanji แล้ว ค่าพลังโดยรวมอาจจะไม่สู้หนึ่งร่างแต่ว่าค่าพลังเกมรับนี่โหด ความดุดันทั้งความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับผม Akanji ร่างนี้โหด ผมชอบส่วนตัวก็ชอบ Akanji เลยแหละก็เลยแลกมา ตัวที่น่าสนใจสำหรับผมนะมีโคดีกักโปนะครับผมที่ร่างนี้ตันถึง98เลย แต่ค่าพลังต่างๆก็ไม่ค่อยต่างมากกับร่างอื่นๆนะครับผมแต่ว่าก็เล่น goal poacher ได้ แต่ว่าปีกแต่ว่าเป็น playing style ปีกของแต่เล่น goal poacher ได้ แล้วก็มีคิมมินแจนะครับผม ก็คือร่างนี้ก็เป็นร่าง ก็น่าจะดีที่สุดแล้วแหละที่มีมานะร่างนี้เพราะค่าพลังมันค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าผมก็ ชอบอยู่นะ แต่หลายๆอย่างผมว่า มันยังไม่เท่า Akanji นะครับผม แต่ส่วนตัวถ้า ให้ก็ลอง Akanji หน่อยแล้วกัน นี่ส่วนตัวผมนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัว นี่คือสำหรับผมนะ คือโบสแมนครับผม อยู่ไหนวะ โบสแมนอ้าวหาย เดี๋ยว อ้าวไม่มีหรอ ผมก็นึกว่ามีโบสแมนด้วย ไม่อยู่แพ็คนี้หรอโบสแมน อยู่แพ็คนี้นะ โมเนน่า กักโปอ้าวไม่มีโบสแมนหรอ มันไปอยู่ในโบสแมน ผมว่านึกว่าจะมีโบสแมนอีกหนึ่งตัวนะผมในเว็บก็ว่ามีโบสแมนด้วย เฮ้ย เอาแล้วจกตากันแล้ว สีขาว นิคอโซ่ไม่มีเฉยไม่เป็นไร เรามาดูอาคันจี้ดีกว่า อาคันจี้ผมได้แลกมาแล้วนะใช้เป็นดราก้อนบอล5ดาวนะครับผมแลกมานี่ เป็นร่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัพค่าพลังก่อน เหมือนผมจะใช้ skill Legacy Transfer มากกว่านะครับผมเอา ค่าพลังย้ายจากตัวเก่ามาใส่ตัวใหม่นะครับผมมีอาคันจี้ร่างเดิมอยู่แล้ว เดี๋ยวหาก่อนนะครับ ผมมีอาคันจี้ร่างเดิมอยู่แล้ว ร่างนั้นมันรวมโอเวอร์แล้วมันได้แค่94นะครับผม นี่ ไม่ถึง95ด้วย กี่ confirm นี่ครับผม โหยังเวลยังไม่เต็มเลยได้แค่24เลเวลนะ ผมต้องไปอัพเพิ่มอีก อัพสักหน่อย โอเค ตันละ อัพพิงสไตล์หรอไม่อัพหรอก อัพนี่ไปเลยเต็มเต็มไปเลย นี่ action เข้าไปนะผมกด auto นำทางไปนี่ ค่าพลังต่างๆก็ประมาณนี้ผมความดุดัน97เลยนะครับผมการเข้าปะทะก็94รับ88 84 speed 70ความแข็งแกร่ง90นะผมล่างนี้ jump 88 ลม boost ก็90แล้วแหละ ผมเอาเป็น speed ลงหน่อยดีกว่าสักแต้มหนึ่ง ยังไงมันก็ตัน97อยู่แล้วนะ นี่ speed ต้นเหรอ ไม่ค่อยน่าสำคัญเท่าไหร่นะ speed ต้น66เกมลุก ผมลองเอา speed ต้นออกดีกว่า4แต้ม เราเป็นใส่เป็น defending defending ใส่ไม่ได้ ใส่เป็นนี่แล้วกัน จะได้เป็นวิ่ง80ละ ความแข็งแกร่งใส่ไม่ได้ นี่ก็9ใส่ speed ไปเลย ก็ได้อยู่นะนี่ ก็มี stamina ที่อึดขึ้นนะครับผม kicking power ถึง70 speed อยู่ที่81เลย นี่ก็95เหมือนกันเราจะออกสักแต้ม มันก็ออกมา2แต้มเลยจะไปอัพตัวไหนนะ อันนี้เนี่ย ใส่ไปเลยไม่ต้องไปใส่ค่าตรงค่าทีม นี่ ผมก็จะได้อาคันจี้ที่ร่างที่ค่อนข้างที่จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจับลงทีมให้ดู อาคันจี้นี่ 95 แต่ว่าตัน 97 เหมือนเดิมนะครับผมนี่ ก็จะได้อาคันจี้ประมาณนี้นะผมอึดขึ้นแล้วก็ วิ่งเร็วขึ้นมาสัก 3 แต้มเพราะมัน 81 ไงถ้ามันอยู่ 79 79 80 81เอา2แต้มนี่ว่านับเด็กมั่วละ โอเค เดี๋ยวไปดูภาพรวมในการเล่นดีกว่าอธิบายว่า หลักๆจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นมาดู skill ต่างๆก่อน ค่าพลังอย่างที่เรารู้ผมค่าพลังเกมรับก็มี 88 การเล่นเกมรับผม 88 tackling งานการเข้าปะทะ 94 ความดุดัน 97 แล้วก็การช่วยเกมรับ 84 ก็มี speed 81 ที่ผมอัพไปนะ แล้วก็มีได้ kicking power มาเลยครับผมเป็น 70 แล้วก็ jump 88 ความแข็งแกร่ง 90 แล้วก็ stamina 74 เท้าข้างไม่ถนัดก็ มีโอกาสก็ใช้นะครับผม ความแม่นยำอยู่ที่สูง ฟอร์ม standard ต้านทานความบาดเจ็บต่ำนะครับผม ต้านทานความบาดเจ็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดู skill กองหลังก็ผมว่าก็ครบเลยนะ มี skill โหม่ง heading vintage pass skill ทุ่มไกล skill ประกบ skill impression skill ดักบอล skill blocker บล็อกลูกยิง แล้วก็ Elite Vulnerability ก็คือ skill เพิ่มโอกาส การชนะลูกกลางอากาศนั่นแหละครับผม ก็คือหนึ่งอีกหนึ่ง skill แล้วก็ Acrobatic Clearing เคลียร์ท่ายากๆ ก็มีมาครบๆไปเลยเนาะอาคันจี้ โอเคจะไปดูในคลิปเลยดีกว่า พูดถึงการเล่นนะครับผม โอเคนะผมก็มาพูดถึงการเล่นต่างๆของอาคันจี้นะครับผมกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมตัวนี้สามารถเล่นได้ทั้งแบ็ค ขวาแบ็คซ้าย แต่ว่าค่าพลังจะลดนะครับผมส่วนตัวนะผมว่าอาคันจี้นี่เหมือนกับ จะเหมือนใครดีเปรียบเทียบเหมือนกับ รูเบน ดิอาสสักหน่อยนะผมก็คือเป็นกองหลังที่ตัวไม่ได้สูงมาก ไม่ได้สูงมาก แต่ว่าสูงอยู่นะครับผมแต่ไม่ได้สูงมาก ถ้าสูงมากก็จะร้ายแบบ 190 95 93 97 อะไรประมาณนั้น แต่ว่าอาคันจี้อยู่ที่ 187 ซึ่งเป็น เกณฑ์มาตรฐานของกองหลังอยู่แล้วผมกองหลังนี่ตามแนวความคิดผมนะเพราะว่าต้อง 185 ขึ้น ถ้า 187 88 ก็ถือว่ายังได้อยู่บวกลบกับการที่มีพลังกระโดดที่เยอะขึ้นนะครับผม แล้วก็อาคันจี้ร่างนี้เป็นร่างที่มีพลังกระโดด ค่อนข้างเยอะนะอาจจะน้อยกว่าร่าง ที่แล้วนิดนึง แต่ว่าไม่ต่างกันมากนะครับผมแต่สิ่งที่เขาได้มาคือความดุดันในการเล่นการเข้า tackling ที่เยอะขึ้นแล้วก็ เซนเตอร์ที่ตัวไม่ใหญ่หรือว่าส่วนสูงไม่เยอะมาก พวกความแข็งแกร่งด้านร่างกายค่อนข้างน้อยนะครับผมอาจจะอยู่สักประมาณ 80 85 87 ประมาณนี้แต่ว่าคันจี้ร่างนี้ได้มาถึง 90 นะครับผมก็ ถือว่าบึกบึนดีเหมือนกับ ของนักของเชลซีอ่ะคูลิบารี่อ่ะ คูลิบารี่จะได้ทั้งความเร็วแล้วก็ ความดุดันความแข็งแกร่งในการเล่นแต่ว่าลูกโหม่ง ก็ทำได้ดีนะแต่ว่าผมว่าไม่สู้กับคันจี ลูกโหม่งนี่เหมือนกับเดลิกอ่ะแต่ว่าเดลิกจะโดดสูงกว่านะแต่ว่าความคล่องตัวแอนิเมชันในการเล่นอาคันจี้มันเฟี้ยวกว่าจริงครับต้องยอมรับผมไม่ชอบกองหลังที่ ตัวใหญ่ๆแต่ว่าความคล่องตัวไม่มีแบบ เราเหมือนแอนิเมชันมันช้าครับตอนเราหักหมุนมันจะเอียงๆแบบช้าๆเราโดน คำว่าแย่งบอลมาสกัดบอลได้ง่ายนะผมก็เหมือนเดลิกครับ เดลิกนี่มีค่าพลังเกมรับแล้วก็ค่าพลังกระโดดนี่เยอะมากเลยนะคือครบๆจบๆไปเลยแต่ว่ากับผมเล่นไม่ได้นะเดลิก เพราะว่าแอนิเมชันมันช้าครับมันหันนั้นนี่ช้ามันโดนเสียบก็เลยผมก็เลยหากองหลังที่คล่องตัว กองหลังคล่องตัวหน่อยเขาก็มาพร้อมกับส่วนสูงที่ไม่เยอะนะครับผมก็เลย เลือกที่อาคันจี้นะครับผมก็น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วถ้าจะเล่นดูเบนดีอาร์ต มันก็ยังไงยังไงมันเล่นดีจริงนะมันเล่นรับจริงแต่ว่ามันชอบหลุดตำแหน่งนะผมอาคันจี้ก็มีหลุดบ้างตามสไตล์ Destroyer นะผมแต่ว่า โดยรวมมันเล่นดีมันชอบผมชอบนะสไตล์ของอาคันจี้มากกว่านะครับ ถ้าคนลองเล่นดูก็น่าจะรู้นะว่านักเตะแต่ละตัวแต่ละตัวมัน AI มันต่างกันนะถึงค่าพลังมันจะน้อยกว่าแต่มันอาจจะมีข้อดีบางอย่างมากกว่า จุดเด่นของอาคันจี้ผมก็คือลูกกลางอากาศที่เล่นได้ดีแล้วก็ความดุดันในการเล่นนะครับผมมันคิดถึงแบบ โรเมโรครับที่ว่าความดุดันแบบ โหดๆเลยนะครับผม ก็ตามสไตล์ของ Destroyer ผมยังไงใครแรกมาก็ลองเล่นดูครับผมผมว่า AI มันดักทางเก่งแล้วก็ลูกกลางอากาศมันไว้ใจได้นะมาคันจี้ แต่ว่าข้อเสียคือฟอร์มการเล่นนะครับผมการต้านทานความบาดเจ็บค่อนข้างจะไม่ดีถ้าไม่ฟอร์ม B ขึ้นไม่ต้องเล่นนะผมว่าเลือกตัวอื่นดีกว่าแต่ถ้าเป็นฟอร์ม B ฟอร์ม A อย่างเงี้ยผมว่าก็อาคันจี้ก็น่าจะตอบโจทย์คุณนะครับผมค่าพลังล่างนี้ก็ overall ที่97ด้วย จุดเด่นก็มีลูกกลางอากาศแล้วก็การเข้าปะทะที่โหด โหดมากของการเข้าปะทะตัดได้ก็คือตัดไปเลยแล้วเขาก็มีความเร็วผมแล้วก็ skill ครบ skill เซนเตอร์ skill block ต่างๆค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะกับตัวนี้นะครับผม ยังไงแลกมาก็คุ้มแน่นอนกับตัวนี้ น่าสนใจนะผม AI มันเก่งนะ ผมมีเซนเตอร์ Destroyer เยอะนะผมทั้งคูลิบารี่ที่99ลูดิเกอร์รูเบนดีอาร์ต ปีปี้ โอ้ทั้งฟอรันอะไรทั้ง ไพพาวตอเรสเหรอเขาเรียกว่าอะไร เยอะนะครับผม Destroyer ของผมนะทั้งดีแคนไลท์แต่ว่าถ้าความดุดันทั้งหมดนี่ผมว่าลูดิเกอร์กับดีแคนไลท์มัน ดุดันเถื่อนกว่าแต่คันจี้ก็ลองจากนั้นมานะผม ยังไงก็ลองเอาไปแลกดูผมว่า คุ้มนะผม ถ้าใครชอบกองหลังที่ มีความคล่องตัวหน่อยๆจ่ายบอลได้ความเร็วมี พลังกระโดดเยอะ แล้วก็เข้าสกัดโหดในแม่นยำผมว่าอาคันจิตอบโจทย์คุณครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนานๆจะทำคลิปทีนะผมโอเค ฝากไว้ด้วยผมคลิปนี้ สวัสดีครับ